นะคะขณะนี้ทีมงานของเราอยู่ที่บริเวณหมู่บ้านบ้านเฮานะคะ หลังน้ำลดแล้วค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะเข้ามากดขยะเอ่อเก็บขนขยะชิ้นใหญ่นะคะ รวมไปถึงเศษวัสดุต่างๆ ที่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมนะคะ ขอให้ทุกท่านค่ะนำขยะของท่านนะคะนำมาวางไว้บริเวณหน้าบ้านค่ะ เพื่อที่ทางเทศบาลเมืองมหาสารคาม จะได้เก็บขนขยะของท่านนะคะ เพื่อไปกำจัดต่อไปค่ะ
โขงนี้มีบ้างนะครับก็ในปริมาณที่รถใหญ่ไปได้รถกระบะดีแต่ว่าก็ดูแล้วถ้าเกิดอย่างที่ท่านปลัดได้กล่าวเนาะถ้ามีน้ำประชาชนนะ เยี่ยมห้วยท่าคางนะครับ ก็ ยังพอแล้วก็มีการบริการในเรื่องของ ถุงยังชีพนะครับแล้วข้าวข้าวสารอาหารแห้งตอนนี้เราก็ยังมีปริมาณในการบริจาคได้อีกหลายวันนะครับ แล้วประชาชนส่วนใหญ่สามารถเที่ยวออกมาได้แล้วนะครับแล้วก็เรื่องของเรื่องของการลำเลียงตอนนี้ประมาณว่าน้ำลดเขาก็จะขอบริการเรื่องของการขนส่ง ขอเหมือนกันว่ากลัวมันมาอีกเช่นเดียวกันเพราะว่าเห็นได้ข่าวว่าน้ำจากลำชีจะสูงขึ้นแต่ถ้าเกิดโซนของ ศรีสว่างสาม บริเวณนี้น่าจะประมาณนี้นะครับในเรื่องของการ ดูแลส่วนเกี่ยวกับตัวเลขของคนพักอยู่หรือเปล่า
มีมีค่ะ
อยู่ที่นี่มีอยู่เนาะโอเคสิ
อยู่นี่ยี่สิบเจ็ด
โอเคถ้านั้นก็สามัคคีก็ให้เป็นส่วนตัวนี้ก็ลองเข้าไปที่ เราใช้สมุด
นักกีฬา รถ ผิดพลาดนะครับวันนี้ก็มีถอดบทเรียนก็เร็วขึ้นนะครับต้องขอบคุณหมดงานท่านหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งในการทำงานครับต้องขอบคุณจริงครับครับผมครับ
เมื่อเมื่อเช้าได้รายงานทางท่านปลัดไปแล้วว่ามีเครื่อง สิบสี่ เครื่องนะครับทางสป.